สวัสดีค่ะ วันนี้ myhappyphones นะคะ จะมารีวิว Card Reader โอนถ่ายข้อมูล 4in1 ตัวนี้เลยนะคะ หน้าที่ของ Card Reader โดยปกติแล้วนะคะ จะช่วยโอนถ่ายข้อมูลนะคะ จากโทรศัพท์เรานะคะ ลงSD card นะคะ โดยที่สามารถเชื่อมต่อได้ตรงเลยนะคะ จากโทรศัพท์เราไปยังการ์ดโดยใช้ตัวนี้นะคะในการเชื่อมต่อค่ะ สำหรับ Card Reader นะคะ ตัวนี้ไม่มีความจุในตัวนะคะ จะเป็นตัวอะแดปเตอร์เชื่อมต่อเพื่อโอนถ่ายข้อมูลจาก Memory Card เข้า iPhone Android หรือว่า PC ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ค่ะ เราไม่ต้องใช้สายต่อให้ยุ่งยากนะคะ มีตัวนี้ตัวเดียวจบนะคะ เพราะว่าเขามีถึง 4 หัวนะคะ 4 in 1 ในตัวเดียวค่ะ มาเริ่มที่ตรงหัวการเชื่อมต่อแรกนะคะ จะเป็นตัวสำหรับใส่ Micro USB นะคะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นมี Type C นะคะ สายชาร์จ Type C แล้วก็เป็น Lightning นะคะสำหรับ iPhone ค่ะ แล้วก็จะมีหัวสำหรับตัว Android ก็มีค่ะ เรียกได้ว่าครบค่ะ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Android นะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องผ่านแอปนะคะ สามารถโอนย้ายเชื่อมต่อข้อมูลได้เลยค่ะ ส่วน iOS นะคะจำเป็นนะคะต้องใช้ผ่านแอปค่ะ จะมี 2 แอปด้วยกันนะคะ ก็คือ iDisk Pro หรือว่า iUSB Pro ค่ะ ซึ่งมีคลิปวิธีใช้นะคะ บอกให้ด้วยนะคะ สอนวิธีใช้ภายในคลิปนี้ค่ะ ข้อยกเว้นนะคะสำหรับระบบ Android นะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่รองรับ Oppo แล้วก็ Vivo นะคะ ตัวนี้นะคะรองรับ Micro SD card ความจุสูงสุดถึง 128 กิกเลยค่ะตัวนี้ และนี่นะคะก็จะเป็นไฟล์นะคะที่ Card Reader ตัวนี้นะคะรองรับนะคะ พอเราใช้งานตัวนี้นะคะ ก็จะหมดปัญหายุ่งยากนะคะ เวลาเราต้องเชื่อมต่อโอนย้ายถ่ายข้อมูล หรือว่ารูปภาพคลิปนะคะ จากโทรศัพท์นะคะ ไปยังคอมพิวเตอร์หรือว่าการ์ดต่างๆนะคะ เวลาเราจะโอนถ่ายทีนึงนะคะ ก็ต้องเชื่อมต่อใช้สายต่อยุ่งยากไปหมดนะคะ แต่ถ้าเรามีตัวนี้ตัวเดียวนะคะ สามารถจบทุกการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ Card Reader ตัวนี้นะคะ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกมากๆค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อนะคะ ถ้าเราอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ สามารถใช้ตัวนี้เชื่อมต่อได้เลยค่ะ สำหรับระบบ iOS นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อข้อมูลนะคะ โดย Card Reader 4in1 จะเป็นอุปกรณ์สื่อกลางที่ช่วยโอนถ่ายข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กทั้งในระบบปฏิบัติการ Windows iOS ผ่านทางพอร์ต USB นั่นเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องผ่าน iTunes เลยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถ Backup หรือว่า Restore Contact เบอร์โทรศัพท์บน iDevice กับ iReader ได้โดยไม่ต้อง sync กับ iTunes อีกด้วยค่ะ สำหรับวิธีใช้ตัว Card Reader ตัวนี้นะคะ สมมติเราจะใช้กับ iPhone นะคะ เราก็เลือกหัวที่เสียบได้กับ iPhone นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ พอเสียบเข้าไปแล้วนะคะ เราก็เลือกตัวนี้นะคะ
แล้วก็
เลือก App Store เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะขึ้นแอปพลิเคชันที่ใช้กับตัวนี้ให้เลยนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ พอเราต้องการโอนถ่ายข้อมูลนะคะ เราก็เสียบตัว USB ด้านท้ายเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าแอปค่ะ เพื่อเชื่อมต่อนะคะ ในการโอนถ่ายข้อมูลค่ะ
วิธีการใช้งานนะคะ เราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยค่ะ พอเข้ามานะคะ เราก็เลือกที่ iPhone เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกอัลบั้มที่เราต้องการเชื่อมต่อแล้วก็ย้ายรูปไปในตัว SD card นะคะ อันนี้เราทดลองเป็นรูปนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลือก แล้วก็กดเลือกแอป iUSB ค่ะ เราสามารถตั้ง new folder ได้ด้วยนะคะ สามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้นะคะ แล้วก็กด save ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็กด paste นะคะ ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นใหม่แค่นี้เอง
สำหรับใครนะคะที่สนใจ Card Reader 4in1 ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน myhappyphones เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สนใจ Card Reader ตัวนี้ด้วยค่ะ สามารถติดต่อได้ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ